ของที่ได้ไปนะครับ ตัวยิงควันนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตัวยิงควันนะครับ ก็จะมีสายชาร์จ อันนี้คือผงควันนะครับ อันนี้เป็นกระดาษแฟลตนะครับ ให้แผ่นใหญ่นะครับ อันนี้เป็นตัวรีโมท วิธีใช้ก็คือด้านข้างเนี่ย ก็จะมี on off อยู่นะครับ ให้เราเปิดไปทาง off นะครับ ถ้าเรากดรีโมทเนี่ย ตัวอุปกรณ์จะทำงานมีไฟเห็นไหมครับ โอเค ก่อนที่เราจะเล่นนะ ให้ปิด off ไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีตัวสายชาร์จ USB นะครับ ถ้าเราชาร์จตรงนี้ฮะ สายชาร์จนะครับ เวลาชาร์จไปเนี่ย ไฟมันจะขึ้นนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ถ้าเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเค วิธีการเซตก็คือ เราฉีกกระดาษนะครับ ฉีกกระดาษแฟลตเนี่ยให้เป็นชิ้นเล็ก ๆนะครับ ไม่ต้องใส่แผ่นใหญ่นะฮะ อันนี้ผมเวลาใช้อะแค่นิดเดียวพอ ฉีกแค่นี้พอครับ ไม่ต้องเยอะครับ เสร็จปุ๊บ ให้กระดาษเนี่ยนะครับ วางไปตรงหลุมตรงกลางนะฮะฉีกมานิดนึงก่อน ให้ใส่ไว้ในหลุมนะครับ เล็กๆนะครับ แล้วก็กระดาษนี้ ให้พับแล้วปูไว้นะครับไม่ต้องเยอะ แบบนี้นะครับ แล้วก็เทผงควันลงไปนะครับ เทผงควันลงไป ตัวนี้ไม่ต้องเทเยอะมากนะครับ ประมาณนี้พอครับนะฮะตัวนี้ให้เราเปิด off ครับ เวลาเรายิงเนี่ย ควันมันจะขึ้นเป็นลูกลูกนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ ถ้ามันฟู่เนี่ย มันจะยิงเป็นลูกนะก็ขึ้นไปเป็นลูกนะครับ ขึ้นไปเป็นลูกใหญ่ๆโอเคนะครับ หรือถ้าเราจะให้มันแรงกว่านั้นก็ห่อใส่กระดาษแฟลตนะครับ แล้วก็จุด แล้วมีอีกตัวหนึ่งใช้เป็น อันนี้แถมไม่ให้ด้วยนะครับ เป็นสำลีแฟลตนะครับ สำลีแฟลตก็จะใช้ง่ายกว่ากระดาษแฟลตก็คือ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ผงควันเทเหมือนเดิมเทใส่ที่ อย่างนี้ นะครับแล้วก็ห่อเอาไว้ แล้วก็ใส่ไว้ตรงกลางครับ ใส่ไว้ตรงรูเมื่อกี้แค่วางลงไปนะครับ เหมือนเดิม เมื่อเราจุดรีโมทปุ๊บ ตัวนี้มันจะเร็วขึ้นมันฟุบขึ้นไปเลย นะครับ ตัวนี้ควันเยอะหรือน้อยอยู่ที่เราใส่ ตัวผงนี้นะครับ ก็ไปลองดูว่าเราใช้ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ถ้าหมดแล้วเรามีขายต่างหากนะครับขวดหนึ่ง380 บาท โอเคนะครับเป็นวิธีการใช้ทุกครั้งที่เราเล่นเสร็จนะครับ ให้ปิดออฟ นะปิดออฟไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมีแถมสำลีแฟตไปให้ แล้วก็มีเป็นกระดาษแฟตนะครับแผ่นหนึ่ง โอเคนะครับ อันนี้ตัวผงนะครับ1 ขวด ขอบมากครับ